มาตัดเชือก ผู้ชนะไปเจอกับมารูครับ เคียวแล้วก็คลาสสิก เอ้ย Gumiho Gumiho แล้วก็คลาสสิก Gumiho อยู่ทางฝั่ง Blue Terran นะซ้ายล่างของแผนที่ครับ ส่วนคลาสสิกนะ Red Protoss ขวาบนของแผนที่ มาเรามาดูว่า Protoss จะสูญพันธุ์ไหม ก็ขึ้นอยู่กับคู่นี้เลยครับ มีโฮก็บล็อกทางหน้าบ้านเล่นแบบปกติเลยส่วนทางคลาสสิกก็ต้อง scout เร็วนะ ตามสไตล์ Protoss โอเคพอเห็นบ้านแรกเห็นอะไรแบบนี้ก็มาป่วนข้างล่างดูไม่ให้วาง ไม่ให้วาง command center ไม่ให้วาง ไม่ให้วาง <laughs> ไม่ให้วาง เออ ขึ้นไปสร้างข้างบน เออเดี๋ยวค่อยยกลงมาจะได้ไม่เสีย timing ก็คือเคียวเขาก็เข้มจริงอ่ะในระดับที่แบบรัสทอร์แล้วก็มาโถมหน้าบ้านได้ ทัวร์นี้เขาก็เอาจัดจริงๆ Halo X Star ครับ Halo ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่พยายามจะเข้าถึงนะ เออผม ตอนนั้นก็สมัคร Xbox Game Pass ไป Halo อะไรนะไอ้ภาคล่าสุดอะภาคล่าสุดอะ <coughs> ยากทำให้รู้ว่าอุ้ยมันยาก แต่ gameplay มันสนุกนะ เออ <coughs> มันยิงยิงเพลินๆดิ แต่เท่าที่รู้คือมันดังจาก multi ใช่ปะเออ เหมือนมันกิน multiplayer ไปเยอะมากๆทางฝั่งเมืองนอกเขาเล่นกันแบบจริงจังเลย ช่วงที่ Xbox สามหกศูนย์ป่ะ สามหกศูนย์ ผมก็โดนไปครับ โดนโดนไฟแดงสามดวงไปฮะ Xbox เนี่ย โดนแบนด้วยช่วงนั้น ช่วงนั้นมันยังมีแปลงเครื่องอยู่มั้ง มัวตัวเหล่งไปหมดอะ แล้วก็เพิ่งมาสายขาวแบบขาวสะอาดเลยในเฉพาะคอนโซลนะ ขาวสะอาดตอน พี เอ สาม อ่า ทำให้รับรู้ว่าแผ่นมันแพงมาก ก็เริ่มปรับตัว เออ นั่นแหละ ส่วน พี ซี นี่ตั้งแต่มี Steam ก็ไม่ไม่โหลดแล้วอ่ะ เออ มีความรู้สึกว่ากลัว กลัวโดน spyware กลัวโดน malware อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่อยากปวดหัวกับแบบเล่นได้ไหม crack ได้ไหม สมัยก่อนนะต้องพูดถึงว่าสมัยก่อน เออ แต่เดี๋ยวนี้ก็คือถ้าใครมาถามว่าโหลดเกมยังไงที่ที่เป็นเกมแบบเกมเสียตังค์แล้วมาถามว่าโหลดที่ไหนนี่ผมก็จะแบบ Steam ครับ แต่อันนี้เกมฟรีนะฮะ StarCraft เกมฟรีครับ เล่นเนื้อเรื่องเสียตังค์ครับ อืม รู้สึก Terran เนื้อเรื่อง Terran ฟรีอ่ะ เฉพาะ Zerg กับ Protoss เสียตังค์ก็รอรอมัดรวมตอนลดราคา อ่าห้าร้อยมีทอน ฟาร์มกันเข้าไป แต่ตอนนี้ผมเห็นอะไร ผมเห็น Immortal กับ Phoenix Immortal Phoenix Stalker ก็ ก็ไม่ดีเลย เพราะว่าสร้าง Phoenix มาแล้วเจอไซโคน ดูดิ ครึ่งหลอดไปแล้ว ความทรงจำที่จำได้คือมอมอต้นอะ StarCraft เออมอต้นอะ StarCraft มอปลายอะ Red Alert Red Alert สองอะยูริอะไรพวกเนี้ย มันไม่มีคนเล่น StarCraft เว้ยมอปลาย หมายถึงกลุ่มเพื่อนมันเปลี่ยนเพราะผมย้ายโรงเรียนอย่างเงี้ยก็ไปเจอไปเจอกับ Red Alert แล้วก็ตะโกนกันอย่ายิงรถแร่กูอย่ายิงรถแร่กูมึงหันกลับมาดู StarCraft ดิมันเชือด worker เก็บแร่กันอย่าง <laughs> ไม่มีมนุษยธรรมอะไรทั้งสิ้นเออมันจะมีแบบ gentleman agreement ป่ะเฮ้ยเกมนี้เราจะไม่ยิง worker กันเว้ยเราจะ army สู้กับ army เท่านั้น มีป่ะเออจัดทัวร์อย่างเงี้ยใครยิง worker กูปรับแพ้เลย <laughs> มันก็จะไม่มีการ harass กันเกิดขึ้น มันก็จะแบบสร้างมาแล้วก็มาสู้กันตรงกลาง map เออวัดกันที่ไมโคร วัดกันที่แบบ คือกลายเป็นแบบโชกุน Total War อ่ะ เออกลายเป็น Total War เลย แล้ว map ต้องมี ramp เยอะๆให้เล่นนะ มีมีหญ้าให้หลบเยอะๆ ให้ซัดกันกลางแบบสวัสดีครับ ตามมาจาก YouTube ครับ ยินดีต้อนรับครับผม อันนี้เป็นแพลตฟอร์ม Africa ที วี นะฮะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งแพลตฟอร์มหนึ่งที่คล้ายๆกับ ผมใช้คำว่าคล้ายๆกับ Twitch ดีกว่า เพราะว่าจริงๆ มันเป็น Live อ่า Live Broadcast Platform จะไม่เหมือน คือ YouTube มันผมใช้คำว่า Complex ไปแล้วอ่ะ มันมีมันมันได้ทุกอย่างแล้ว เห็นอะไรดี YouTube ก็ทำตามอ่าเห็น Short มา YouTube ก็ทำ แต่จังหวะนี้ดูมารู้ก่อน มารู้ drop มา drop มา อ้าว drop ได้แล้วชิบหายแล้ว เอ็ม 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 ครับ เอ็ม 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 ไล่ไถไล่ไถ ไม่ใช่มารุ Gumiho Gumiho เออ Gumiho ภาพยังไปอยู่กับมารุอยู่ Gumiho ซัดมาซัดมาจังหวะนี้ยังไง ยังไงนี่คือ A move นะเห็นป่ะแกจะเห็นอะไรแกก็ยิงหมดสุดท้ายขึ้นมาดีกว่ากลับมาได้ครับ แล้วตรงนี้ drop มาเป็นสองไซโคแล้ว Phoenix ยิงฟรีอีสปอร์ตอยู่ยิงฟรีสปอร์ตอยู่ Phoenix ก็ไม่กล้าเข้าเหมือนกันแล้วหน้าบ้านจังหวะนี้สอง Stalker โดนเคลียร์ไป แล้ว Phoenix เข้ามาเก็บ Medivac ไปได้ครับแล้ว Probe ก็โดนยิงฟรีอยู่ มีอะไรมาช่วย Probe หน่อยไหมหรือจะเอา Probe หนีออกมาโอ้ reaction ช้าเหลือเกินนะ โอเคยก Marauder ขึ้นมาก่อน เรียบร้อยโอเคเคลียร์ Marauder พันเจ็ดสองพันสองครับคลาสสิกก็เจ็บเยอะกว่าครับจ่าย worker ไปยี่สิบเจ็ด unit ครับจุกๆกันไป โอเคเพื่อเพื่อนๆไม่รู้จัก นะฮะแอฟริกาทีวี เขาจะแบ่งแบ่งโซนกันของ International ก็จะรวมอยู่ที่ที่เรามาดูเนี่ยคือของใช้ใช้คำว่า global แล้วกันของ global ของเกาหลีเขาจะแยกไป เออ ผมชอบของเกาหลีมากเลยนะเกาหลีมียี่สิบบวกด้วยนะเออ <laughs> ต้องพูดเสียงเบานิดนึงยี่สิบบวกนะเออแต่เราสมัครเข้าไปไม่ได้นะเราเป็นคนนอก ต้องใช้ ต้องใช้ ไอ ดี เกาหลีอ่ะเออเหมือนพวกคุณสมัครโลแลกนาล็อกซาเคกันนะ <laughs> สมัยซาเคเกาหลีเนาะโอเคแต่จังหวะนี้ไงครับคลาสสิกพยายามจะไถอยู่ทำยังไงก็ได้ให้ Colossus ยืนใน fight ได้นานที่สุดครับแล้วก็ชนะ fight ว่ะฮะ Gumiho มีปัญหาแล้ว สวยงาม คือ ปัจจัยเดียวเลยของคลาสสิก comp นี้ก็คือทำยังไงก็ได้ให้สาม Colossus เนี่ยยืนใน fight ได้นานที่สุดเพราะว่าแรงมาก เออมันแรงมาก ไถไปเรื่อยไถไปเรื่อย มันจะยิง base ช้าหน่อยฮะแต่ถ้า Bio Terran ข้างล่างเนี่ยยิงแหกหมด Siege Tank ไม่ใช่ปัญหาผมว่าเพราะว่า Phoenix มันเข้าไปยกได้แล้วมี Warp Prism ข้างหลังเติมของ Warp Stalker มา หรืออะไรเนี่ย Disrupt เหรอไม่ค่อยชอบ Disrupt ส่วนตัวตอนนี้ผมมองว่าเอา High Templar Dark Templar มาเป็น Archon เว้ยจบเลย คือถ้ามี Archon ใน comp เนี่ยคือจบแล้ว Gumiho เออนายมันตายไปแล้วแต่ถ้ามี Disrupt Disrupt มันเป็น unit ที่อาศัยการหวังผลจาก skill ไงแต่ Archon อ่ะมันเป็นแบบ ออร์แกนิกอ่ะมันโหดโดยธรรมชาติ เออ หมั่น Terran ครับตามเชียร์เผ่าตรงข้ามทุกเผ่าเออแล้วช่วงนี้เขามาก็ต้องให้เขาแหละกระแสแรงจริงๆ ต้องไปโทษโอลิเวล่า <laughs> พูดจุดกระแส อยู่ดี Terran ก็บูมขึ้นมา คือจะบอกว่าปีที่แล้วมันก็บูมพี่แต่มันยังไม่แรงขนาดนี้นี่มันดันเปิดต้นปีมาได้คาโตไว้ แล้วมันได้ด้วยการว่าตบ ตบ ตบ god ของเกาหลีทุกคนอ่ะ เออ ฮีโร่ใช่ไหมฮีโร่มารู้โดนหมด Dark ด้วย โอเคครับ Gumiho ฮะ drop มาจังหวะนี้ได้มาสามกดดัน Nexus ปะกดดัน Nexus หน่อย โอเค Phoenix มายกยิง ยกยิง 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 ยกยิงโอ้โห Phoenix มาเยอะครับ แล้วก็ไล่ Medivac ไล่ Medivac ครับ โอ้โหฝูงบินขับไล่ สวยงามไมโครเยี่ยม เคลียร์ได้ Archon เห็นไหมเห็นไหมคลาสสิกเขาได้ยินที่ผมพูดโอ้โหตัวอยู่ทางเนี้ยแต่ใจอ่ะเชียร์นะเนี่ย <laughs> เอาจริงๆ ถึงจะรักทั้ง Gumiho ครับ แต่คือเขาเป็น the last Protoss ในทัวร์นาเมนต์นี้ไงเออ ต้อง Archon ใช่ แต่ฝั่งนู้น Ghost ก็กำลังจะมา แต่ก็เหมือนก็บังคับให้เขาเล่น Ghost ไง บังคับให้เขาเพิ่ม tech แล้ว Death Ball อุ้ย แล้วใส่เลยได้เปรียบแล้วครับ จังหวะนี้ครับ เปิดก่อนครับผม อือหือคลาสสิกสอ Protoss เอาแล้ว เอาแล้ว Gumiho supply ตามยับยับ supply ตามยับยับ เจอ Death Ball เปิดหน้าเข้าไป เฮ้ย เข้าเหรอเพื่อน เพื่อนต้องลุยแล้ว เพื่อน เดินไปข้างหน้า go is เราจะดุยไปข้างหน้า go is <laughs> เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย ไม่เข้า เอาเข้าเข้าเข้าโอเคอ้อมมาเข้าข้างล่าง จังหวะนี้แล้ว Zealot เข้ามาทางฝั่งซ้ายครับคือมันคือจะมันต้องจบได้แล้ว มันต้องจบได้แล้ว เออ จริง ๆ มันจบตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว ไม่รู้จะตีอ้อมมาทำไม เราลุ้นเลยอูนึกว่าจะกลับไปฟาร์ม โอเคครับคลาสสิกครับ ออกนำเกมแรกไปก่อน จุดพลิกผันของเกมนี้คืออะไร คือสาม Colossus ตรงนั้นที่ Gumiho เอาไม่ลงครับ คือเขามี combo ที่เขาเล่นอยู่อะคลาสสิกก็คือไอ้สาม Colossus นี่แหละ damage มันพอเหลือๆเลย ก็เรียกให้เล่นไวกิ้ง เรียกให้เล่น Marauder Colossus มันตอบโต้ได้แค่สอง unit ครับ ซึ่ง Marauder ก็ไม่พอแล้ว เพราะว่าอะไร เพราะว่า Colossus พออัพยิงไกลมากว่า Marauder จะเข้าไปในระยะยิงของตัวเองได้มันโยนมันโดนปาดไปสองสามทีแล้ว แล้วมันเป็นการปาดแบบสาม Colossus อะซึ่ง Marauder ก็ละลายก่อน เพราะฉะนั้นก็ต้องเล่นอะไรครับ เล่นไวกิ้ง พอเล่นไวกิ้งแล้วโดนอะไร เล่นไวกิ้งที่ผมเชียร์ Archon อะเพราะว่า Archon มันยืนเป็นกำแพงลูกชิ้นข้างหน้า Colossus อย่างเงี้ย เออ แล้วไวกิ้งมันเข้ามาไม่ได้ครับ นั่นแหละ เออ แล้วทำไม Stalker ไม่ดีเหรอพี่ Stalker มันไม่ทนมือทนเท้าไง อย่าง Archon อ่ะมันทน Siege Tank มันทน Marine ได้ครับมันคือเอา Archon อ่ะไปโฟกัสไวกิ้งเลย แล้ว Stalker ก็ไป blink trade shield ข้างล่างก็ได้ ก็เลยเชียร์ Archon พอ Archon มาปุ๊บ comp มันก็เลยดูสมบูรณ์แบบ แล้วก็ปิดเกมนี้ไปได้ครับคลาสสิกโอเค รอเกมสองกันสักครู่หนึ่ง มา Gumiho กับคลาสสิกครับ เกมสองครับ Gumiho อยู่ในส่วนของ Blue Terran ซ้ายล่างของแผนที่ฮะ แล้วก็คลาสสิกครับ Red Protoss ขวาบนของแผนที่ครับ ออกนำอยู่หนึ่งเกมครับ ความหวังของ เหล่า ชาวดาวไอเออกำลังแบบเหล่าอะไรดี <laughs> เหล่า Protoss ผู้ไร้บ้าน เออ เพราะว่าไอเออเจอ Zerg กลืนกินไปแล้ว นะครับ มีเกมละอะไรน่าเล่นอีกฮะ ช่วงนี้ เดือนที่แล้วมีคนใจดี donate Hogwarts Legacy ให้ เดือนนี้ยังหาเหลี่ยมไม่เจอ ไม่เป็นไร ผมรอได้ ผมรอ Final สิบหกเลยแล้วกัน เออ เห็นหน้าตาอย่างนี้ก็ติ่ง Final พอสมควรนะ โตมากับ Final ตัวเล็กอะโตมาจำความได้เลยที่จำความได้เลยที่แบบ รู้เรื่องพอสมควรก็คือ Final สี่เออเซลซิลเซลซิลคุยกับเพื่อนเซลซิลเซลซิล ก็เรียกแค่เซลซิลเซลซิลนั่นแหละฮะ ส่วน Final ห้า Final หกก็เหมือนเบลอๆออกมา เพราะว่า น่าจะเด็กไป แล้วก็ไปสนใจ StarCraft ก่อนไง เนี่ยมันเป็น timing ใกล้ๆกัน เออ ไปเล่นเกมคอมพิวเตอร์ก่อน SimCity StarCraft ไม่ก็เลยไม่ได้เล่น Final ห้า Final หก แล้วพอมา Final เจ็ด Play หนึ่งเนี่ย อ่า ได้เล่นแล้ว อ๋อ Final ห้า Final หก ไม่ได้เล่นเพราะว่าเราไม่มี Super Famicom เออ ผมไม่มี ผมไม่มี Super Famicom ผมมีแค่ Famicom อนาถ จะบอกอนาถก็ไม่ได้ ก็คือมันเล่น เออ เขาเรียกว่าไม่มีเหตุผลในการอ้อน อ้อนที่บ้าน แต่เพย์หนึ่งอ่ะอ้อนได้แล้ว เพราะว่าผมเหมือนสอบติด สอบติดมอต้น อ่า ก็เลยได้เพย์หนึ่ง มันต้องมีข้ออ้างอ่ะ ไปลองสอบที่นี่ไหม เราก็ต้องแบบมี requirement ไปบอกว่า ถ้าสอบติด จุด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  <laughs> เหมือนมันต้องสร้างแบบ เออ มันต้องมี challenge ใช่ ไม่งั้นเราเราก็เรียนที่เดิมก็ได้ ไม่ไม่ต้องไปสอบโรงเรียนอะไรที่อื่นอะไรเงี้ย พอมี challenge ปุ๊บถามว่าตั้งใจขึ้นไหม ก็ไม่ได้ตั้งใจขึ้นนะ ก็แค่แบบไม่มั่ว คือเด็กๆผมจะแบบเป็นแบบนี้เว้ย ก็คือขี้เกียจคือมั่ว ไม่ไม่ไม่ได้สนผลคะแนนอะไม่รู้แบบ เออ ไม่ คือยังไม่เข้าใจว่าคะแนนเอาไปทำอะไร นึกออกปะ <laughs> ด้วยความเป็นเด็กอะฮะ เออ แม่พาไปสอบโรงเรียนเอกชนที่หนึ่งก็มั่ว มั่ว มั่วแบบมั่วเลย ด้วยเหตุผลที่ว่ารู้สึกว่านั่งรถเมล์ไกลจากบ้านมาก <laughs> คือเด็กอะพอมองย้อนกลับไปมึงปัญญาอ่อนจัง เออ แต่พอรอบรอบไอสอบมอต้นเนี่ยตั้งใจเพราะว่า มี PlayStation วัน <laughs> กูมีเพวันรออยู่ เออ พอติดปุ๊บ ติดปุ๊บรายงานตัวเสร็จผมจำได้เลยงานตัวเสร็จซื้อชุดซื้ออะไรไปสะพานเหล็กต่อทันที โรงเรียนมันใกล้สะพานเหล็กฮะ เออ มันเดาไม่ยากหรอกเออโรงเรียนที่ใกล้สะพานเหล็กมันมีไม่กี่โรงเรียนที่เป็นชายล้วน อ่ะต้นเกมมีอะไรไหมทางฝั่งคลาสสิกครับเปิดมาสาม Adept หนึ่ง สี่ Adept นะสี่ Adept สอง Phoenix เคลียร์ map ได้เนี่ย unit ต้นเกมอ่ะเขาจะหาใส่ unit ที่ mobility สูง Adept Phoenix Oracle ส่วนทางฝั่ง Gumiho ดูเหมือนจะเล่น Machine Terran หรือเปล่า เพราะว่าเล่นในส่วนของ Banshee มาฮะ Banshee Siege Tank สอง Marine แล้วก็อัพ tech กับ Banshee ก่อนครับ แต่ทางฝั่งคลาสสิกฮะ harass เข้ามาที่แนว mineral line แล้วยกยิงไปหนึ่งโดน Marine ไล่ออกไป พยายามจะมา drop Widow Mine ครับอู drop ซะห่างเลย แล้วก็โดนยังไง เดินลงมาข้างล่างเลยเหรอ ต้องจ่าย อ่า จ่ายหนึ่งตัวสวยงาม แล้วก็ยิงขุดทิ้งออกไป แล้วจังหวะนี้เอา เอา อะไรอ่ะ ลืมเหรอ <laughs> โอ้ Gumiho หลุดไมโครครับ กลายเป็นว่าการ harass ครั้งแรกของ Gumiho ก็ fail ไป หลังจากได้เพย์หนึ่งมา ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันคือเครื่องแปลงมันคืออะไร เราเราคือใส่ซื่อบริสุทธิ์มาก ก็คิดว่าแบบมันก็คือเกม มันตอนนั้นยังไม่ไม่มีคำว่าแผ่นแท้แผ่นปลอมเลยด้วยซ้ำรู้แค่ว่าซื้อเกม เออ เพย์หนึ่งรู้สึกแผ่นละ แพงอยู่อะหกสิบเจ็ดสิบมั้งโอ้แพงนะ <laughs> พอมารู้ว่าแผ่นแท้แผ่นละเป็นพัน เราไม่รู้ไงเกมห้าสิบเออถ้าจำไม่ผิดห้าสิบประมาณเนี้ย แล้วเจอยก Siege Tank ตัด damage ไป แต่ยังฆ่าไม่ได้ ยกมาอีกรอบนึงครับ โอเค Adept Zealot เคลียร์ Marine แล้วก็ Stalker Phoenix เคลียร์ Siege Tank อูทำได้ดีนะ ส่วน Banshee cloaking เข้ามาจังหวะนี้ไม่มี observe ไม่มี Oracle ได้แต่หนีครับ อู้ tech tech Gumiho ดีกว่าว่ะ กลายเป็นว่าทางฝั่งคลาสสิกต้อง tech แก้ อ๋อแต่มี observe มี observe โอเค แล้ว Phoenix มาแล้ว เรียบร้อยเคลียร์ Banshee ไปได้สวยงาม มี observe แปะอยู่เมื่อกี้มองไม่เห็นแล้วก็ Colossus กับ tech ยิงไกลมาครับ มาปิดเกม เพราะฉะนั้นจะมีเวลาให้ Gumiho หายใจอีกประมาณ สอง นาที ตอนนี้คลาสสิกเกมนำแล้ว เพราะว่าตั้งรับได้ เออ คือตั้งรับแล้วได้กำไรตลอดเวลา กลายเป็นว่า Gumiho ต่อยหน้าตัวเองรัวๆ ทันกันมาสะพานเหล็ก ต้องต้องอ๋อต้องอยู่ในกรุงเทพอะเนาะถึงจะแบบ แต่ต่างจังหวัดก็มีแหละ ผมว่าน่าจะต้องมีแหล่งมีห้างที่แบบ เออ ถ้าจะซื้อเกมอะ แล้วคนคนที่รับไปก็น่าจะมาดิวกับร้านสะพานเหล็กนี่แหละฮะโป๊ไปต้องใช้คำนี้โป๊ไปอาจจะแพงกว่าหน่อยสักสิบยี่สิบเปอร์เซ็นต์ค่าน้ำมันเขา แต่ประเด็นเกมแรกเพื่อนๆก็น่าจะคิด อุ้ยพี่ซื้อมาเล่น Final เจ็ดแน่เลย ไม่ใช่ครับ โทคิเมคิครับ อุ้ยพี่อ่านภาษาญี่ปุ่นออกเหรอ ออกก็แย่แล้ว จำเป็น visual เอาอะว่าอันนี้คือใช่ อันนี้คือไม่ใช่ อันนี้คือค่าอะไร บทสรุปล้วนๆเลย เออ คือถ้าเด็กๆมีคนมาสอนให้ตั้งใจอ่านคาตาคานะฮิรากานะผมว่าน่าจะได้แล้วนะ เพราะว่ามันคือวัยแห่งการเรียนรู้ไง แต่ไม่ไง เปิดบทสรุปอย่างเดียว อันนี้มันค่านี้นะ อันนี้มันค่านี้นะ ถ้าจะจีบคนนี้ต้องมีค่านี้เยอะๆ เออ แล้วก็ไม่ได้รู้ว่าแนวเกมมันคือ Visual Novel ใช่ไหม ไม่รู้ ไม่รู้ เขาก็จะเรียกว่าแนวเกมจีบสาว แต่ตอนจังหวะนี้ Gumiho จะเอาอยู่ไหม Ghost Academy กำลังจะมาครับ นี่คือ Stim Pack เพิ่งได้อะเจ็ดนาที เพราะว่า timing มันรวนไปหมดเลย เพราะว่าเขาพยายามจะเร่งเกม อ้าว เออ แต่บางทีผมก็งงคลาสสิกนะ คือเมื่อกี้ถ้าถ้าดูจากปริมาณ supply รวมอะคลาสสิกนำอยู่ประมาณแบบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ แล้วเขาก็ชะลอเกมเว้ย แบบถอนคันเร่งอะ แล้วก็ให้ Gumiho ฟาร์ม เฮ้ย นายฟาร์มมาสู้กันหน่อย เดี๋ยวไม่สูสี อ๋อเปล่าเขารอ Colossus สามตัว อ่า มันก็ดีแหละ อ๋อ แล้วก็ Archon มาเลย เอ้ย มีภาพ อันนี้มีภาพอยู่ เพราะว่าถ้าเจอ Siege Tank ก็โถมใส่แล้วก็เอา Phoenix ไปยกตัด damage Siege Tank ไว้ก่อนได้ แต่ที่น่าเป็นห่วงก็คือเขายังไม่มี blink ครับคลาสสิก blink Stalker หรือว่าจะรอก่อนก็ได้รอ tech ก่อน แต่จริงๆ Stalker ก็ไม่ได้ไม่ได้เป็น comp หลักเขานะ หลักๆผมว่า Zealot อะชาร์จไปให้ถึง Siege Tank แล้วให้ Siege Tank มันยิงกันเอง โอเค เปิด Nexus ที่ห้าครับ โอ้โหนานๆจะเห็น Protoss เกมนำจัดจัดแต่ทางฝั่ง Gumiho วาง Sensor Tower ไว้แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าบุกกันตรงๆเนี่ย Gumiho ก็จะรู้นะเนี่ยฮะ สแกนขู่เลยคือดูเหมือนได้เปรียบ แต่ถ้าเดินผิดเหลี่ยม แล้ว Gumiho ตั้งรับดีๆ ก็แตกหมด แล้ว Protoss เป็นพวกที่แบบถ้าแตกแล้วก็แตกเลยครับ snowball ยาวๆ ไม่มีทางกลับมาได้ เพราะฉะนั้นคลาสสิกก็ต้องงานละเอียดนิดนึง อ๋อพยายามจะเข้าทำสองทางว่ะ มาลองดูกัน แล้วก็เข้ามาทางขวาครับ สแกนเอาไว้ Gumiho ก็สแกนเช็ค observe ก่อน แต่กลายเป็นว่าการชะลอคันเร่งอ่ะทำให้ Gumiho เขามี Ghost เล่นนะ ตรงนี้หลบ Widow Mine มาสวยงาม แล้วก็เข้ามา โอ้โห อะไรกันครับนี่ ทำอะไรฮะ กสิทำอะไร เอา Warp Prism ไประเบิดเล่นครับ โอ้โห ไม่รวยจริงทำไม่ได้ คือมันต้องไข่ในหินนะ Warp Prism ของ Protoss ก็ คือมันเป็นหน่วยหน่วยส่งของนะครับ เหมือน Medivac เลย Terran ก็จะหวงแหน Medivac มากๆ แต่นี่เหมือนแบบเห็นทั้ง Missile Turret เห็นทั้งไวกิ้ง เห็นทั้งไซโคลนก็ยังเอา Warp Prism ไถเข้าไป <laughs> คูแบบ <laughs> งง เห็นครับ พี่เขาอาจจะไม่เห็นเขาเห็นครับ เพราะระยะยิง missile turret กับระยะการมองเห็นระยะการมองเห็นไกลกว่าระยะยิงครับ แต่เขาก็ตัดสินใจเลือกที่จะเข้าไป แล้วก็เสียจังหวะไปหมดเลยตอนนี้ อ่ะ เกมนำยังไงให้มันดูยากนี่ฮะนำแล้วไม่โถมให้มันจบ นำแล้วกลับมาฟาร์ม ให้โอกาสฝั่งตรงข้ามเอาละครับคลาสสิก แล้วคุณปล่อยใครฟาร์มไม่ปล่อย ปล่อย Terran ฟาร์มอ่ะ โอ้ my นี่ไง Ghost โบก อี เอ็ม พี ไปเตือนสติ รู้เรื่อง โอ้ my ยากเลยครับ กลายเป็นตอนเมื่อกี้มันโถมได้เว้ยก็เสียดายไปชะลอคันเร่งรอ Colossus ปรากฏ Gumiho มาแล้ว เนี่ยวัดกันที่จังหวะล้วนๆ Death Ball อัดไป โอเคเข้าไป แต่ที่เหลือล่ะ เจอ อี เอ็ม พี สวนคืนกลับเหมือนกัน สามตัวตายเรียบ แค่สี่ unit เท่านั้น สามตัวตายเรียบ นี่ขนาด Death Ball โดนนะ อ่ะ Zealot ยืน idle Dark Templar ยืน idle มึนแล้วครับคลาสสิกนะ ตอนนี้แรมเต็ม อ่า คือเนี่ย พอเล่น late supply max ก็จะแบบแรมเต็ม แบบเอ้ย ลืม หรือว่ามี unit ลืม micro ว่าจะทำอะไร เราเลยจบกลางเกมน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่า อ่ะ เข้ามาอีกรอบหนึ่ง เมื่อกี้เข้ามาก็ระเบิด หาเหลี่ยมเข้า ไง drop Zealot เราก็ต้อง warp in ด้วยนะ แล้วไง Death Ball อัด siege tank ไว้อัด siege tank ไว้แล้วเข้าไหมเข้าไม่ได้ครับ โอเค แล้วดูเหมือน Warp Prism จะระเบิดอีกแล้ว แล้วก็โดนเคลียร์ Zealot ไปได้ Zealot ไม่ได้ worker เลยเพราะว่า Gumiho เขาวาง wall ไว้ครับ ไม่ให้เข้าไปในแนว mineral line ครับ เพราะฉะนั้น Warp Prism ลำเมื่อกี้ก็ fail อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ต้องสร้าง Warp Prism ลำใหม่มาครับ เกิดอะไรขึ้นครับคลาสสิกอยู่ดีจะ choke ก็ choke แล้วไอ้ต้นเกมอย่างเข้มนี่มันไปไหนมันคนเดียวกันปะเนี่ย งง อ่ะ เจอโบก อี เอ็ม พี ไปอีกแล้ว อ่ะ อย่างน้อยอ่ะ ตัดการเปิด base ใหม่ Gumiho ให้ได้ เออ เอาว่ะ โอเค แล้วก็ต้องไปถล่ม base สาม ไปให้ได้ อย่ายืนเป็นกระจุกได้ไหมอ่ะ ทำไมอ่ะพี่ อี เอ็ม พี ไง เออ ไปทั้งยวงเลยนะ โอ้ลาน่ะเขามาดักข้างหลัง แล้ว อี เอ็ม พี โคตรสวยเลยครับ มอบไปฮะคลาสสิก มอบไปครับ Gumiho น่าจะ fight ชนะ แบบ clean clean เรียบร้อย เป็นไง เป็นไง ฟาร์มสู้ Terran เจอ อี เอ็ม พี ครับ เลือดหายไปนั่นน่ะ shield หายหมด โอเค แต่ก็ Dark Templar เข้ามาได้ เฮ้ย อาจจะชนะเพราะ Dark Templar ก็ได้ ใครจะไปรู้ แต่เขามี detection จาก missile turret ครับ อยู่ดีก็เศร้า แฟนๆ Protoss แบบอยู่ดีก็เศร้า มาทำให้มีหวังแล้วก็จากไป อ้าว แล้วอยู่ดีมันเล่น Disrupt อย่างเยอะเลย ไม่เล่น Colossus แล้ว อุตส่าห์รอ Colossus สามตัว พอ Colossus พังปุ๊บ ไปไม่เป็น คุณดู supply ดิ เออ เกมมันได้เปรียบแบบ สุดแล้วอะ แต่ด้วยความเป็น Terran อะ มันเลยไม่ได้เปรียบขนาดนั้น อ่า Death Ball zone คือหลักๆคือ Death Ball คือโซนพื้นที่ครับ อ่า Gumiho ก็หลบสวย หลบสวยเหมือนกัน อ่า แล้วก็ได้ Disrupt ไปฟรีๆ คลาสสิกมีประวัติ Death Ball ใส่พวกเดียวกันเองนะ เออ Death Ball ใส่ฝั่งตัวเอง <laughs> ประวัติไม่ดี ประวัติไม่ดี โอเค แล้วพอ อ้าว จี จี ให้ว่ะ Gumiho คือเกมมันฉีกมากแล้วครับ มันฉีกจนแบบ อือหือ แต่อยู่ดีก็ต้องมานั่งลุ้น <laughs> ก็แบบ เออ อยู่ดีต้องมานั่งลุ้นเฉย ดูตัวเลขมันแบบเหมือนแบบแบบกระทืบอยู่ฝั่งเดียวแล้วอะ โอเค คลาสสิกไปตัดเชือกกับมารุในคู่ต่อไปครับ